รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ Davinci จะมีรหัสคำว่าอะไรหลุดมาถึงคุณผู้ชมทางบ้านกันบ้างนั้น อย่าลืมเตรียมหยิบสมาร์ทโฟนของท่านมาถอดรหัสไปพร้อมกับเราครับ และแชมป์เอ๋ยจะสามารถยืนหยัดอยู่ได้อีกสมัยหรือไม่ ไปรับชมความสนุกในวันนี้กันเลย
Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสภาพมาครับ นิสัยไม่ดีนะฮะภาพสุดท้ายบอกนิสัยไม่ดี แชมป์ครับ
ค่อยยังชั่ว
ข้อยังชั่ว ถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของนะฮะไอคอนของวอลลุ่มหรือเสียงการปรับเสียงที่มีความค่อยมากภาพที่สองนะฮะลูกศรชี้ไปที่ สาวเด็กนะฮะหรือยังนั่นเองนะฮะเป็นสาวฝรั่งก็ต้องยังสุดท้ายนิสัยไม่ดีเพราะว่าโจรชั่วนั่นเองรวมกันเป็นค่อยยังชั่ว กลับมาเป็น 13,000 ต่อ 5,000 อีกครั้งครับ
คุณสมิธยังตื่นเต้นอยู่ไหมคะเนี่ย
น้อยลงแล้วครับดีขึ้นครับ
น้อยลงแล้วเหรอ
ครับผม
นี่ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ดีขึ้นแล้วครับ
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มา กลับมาที่เกมกันต่อครับไม่เป็นไรเสียกันไปเราดึงกลับมาได้อีกครับ
ใช่ใช่
มี 5,000 ครับคุณสมิธครับสู้เท่าไหร่ครับ
1,000 ก็ได้ครับ
1,000 ก่อนมาครับรวมกันเป็น 2,000 ตรงกลาง และก็ไปกันต่อเลยฮะ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
แว่นขึ้นฝ้า เสื้อไม่ขาวเหมือนเดิม แว่นขึ้นฝ้า เสื้อไม่ขาวเหมือนเดิม
คุณสมิธครับ
มัวหมองครับ
มัวหมอง ถูกต้องครับ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยแว่นขึ้นฝ้าแว่นมัวแน่นอนเลนส์เราจะมัวนะฮะเสื้อไม่ขาวเหมือนเดิม ก็คือสีมันหมองนั่นเอง มัวหมอง 6,000 ต่อ 12,000 ครับ ฉันล่าใจไปนิดนึง ฉันล่าใจไปนิดหนึ่งสำหรับแชมป์ของเราแต่ก็ยังนำอยู่ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ 12,000 ต่อ 6,000 สู้เท่าไหร่ครับแชมป์ครับ
6,000
โอ้โหเสียงแบบว่า มาเต็มมาก
เอาก็เห็นแบบว่าดูแบบชะล่าใจไงอันนี้เอาให้เด็ดขาดเลย 6,000
6,000 สู้เท่าไหร่คะ
ค่ะ
3,000ค่ะ
3,000 อ๋อ 3,000 รวมกันเป็น 6,000 ตรงกลาง
เห็นไหม
รวมกันเป็น 6,000 ตรงกลาง
พอดีเป๊ะ
ซึ่งถ้าคุณสมิธถึง 6,000 นี้ได้นะกลับมาเสมอกันที่ 9,000 แฟร์ไหม ต้องดึงกลับให้ได้
แฟร์มากๆ
ไม่งั้นตามยาว ตามไกลเลยล่ะมันจะกลายเป็น 15,000 ต่อ 3,000 นะครับ Davinci ขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ 3 พยางค์ครับ10 วินาที
นัทวินาทีสุดท้ายเลย
คุณน็อตวินาทีสุดท้ายคุณตอบถูกได้ไป
คุณน็อต ว่า
3,000 นะ
Bicycle ครับจักรยานครับ
ถูกต้องครับ โอ้โห
แล้วเขามาวินาทีสุดท้ายพอดีเลยอะ
โอ้โห โอ้เสือเงียบจริงๆ
3,000
bicycle เพราะว่าเราเบิ้ล C
อ่ะฮะ
C กับ C
ค่ะ
เบิ้ล C และสุดท้ายว่าวนะครับภาษาอังกฤษ kite เบิ้ล C kite bicycle bicycle หรือจักรยานรับไป 3,000 ครับ
รับอีกแล้วเหมือนกันอีกหนึ่งเซตจากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองนะคะสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นดื่มทุกวันเพิ่มประโยชน์ทุกวันเอาไปอีกเลยค่ะคุณน็อต
เสียกันทีเสียกันหนักเลยทีเดียว เสียไป 6,000 แต่ ไม่เป็นไรครับยังเหลืออีก 12,000 สู้กันอย่างอัตโนมัติครับคนละ 2,000 ตรงกลาง เลยทำให้คุณสมิธเหลือ 1,000 สุดท้ายถ้าดึงกลับมาได้ จะกลับขึ้นมาเป็น 5,000 ต่อ 7,000 ยังตามอยู่หน่อย แต่ถ้าไม่ได้ ข้อหน้าต้องหมดหน้าตักแบ่งเล่นไม่ได้เพราะเหลืออยู่แค่1,000 เดียว นะครับ สู้ๆครับ 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
วัว ของมนชนกนอนน้อย วัว ของมนชนกนอนน้อย วัวของมนชนกนอนน้อย
คุณซันกดแล้วนะครับ เฮ้ยครับ
โครโมโซม
<laughs> ถูกต้องครับผม แปลกันตรงๆเลยดีกว่า
ชอบคุณซันอะพอเขาตอบปุ๊บ why why
<laughs> แล้วกดเร็วด้วย
<laughs> กดเร็วมากแล้วก็ why
กดเร็วแบบไม่คิดเลยเมื่อกี้
ค่ะ
นะฮะวัวนะฮะวัวก็คือโค
ค่ะ
ของมนชนกก็คือของคุณโม
โม
โคโมนอนน้อย
โซ
ก็คือโซมโครโมโซมหรือโครโมโซมนั่นเอง 11,000 ต่อ 1,000 ครับ สู้เขาคุณสมิธ หมดหน้าตัก แต่ไม่หมดโอกาส หมดหน้าตักคุณสมิธครับ
ที่ค่ะเต็มที่ค่ะ
ดึงกลับไปได้อยู่ต่อนะครับผมอีกหนึ่งข้อ นะครับซึ่งอีกหนึ่งข้อนั้นก็อยู่ในสถานการณ์วิกฤตแน่นอนเพราะว่าแชมป์ก็ต้อง นะครับสู้ 2,000 อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องทำให้ได้2ครั้ง นะครับ ส่วนเอ๋ย ถ้าทำได้ ปิดจ็อบเองได้ปิดจ็อบแชมป์สมัยที่ 23 อีก 12,000 บาท Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสภาพมาครับ3พยางค์3พยางค์ รหัสภาพมาครับ 1 บวก 1เท่ากับ2ครับ ไปครับ
ค่าตอบแทนค่ะ
ค่าตอบแทน ค่าตอบแทนสวยงามจริงๆครับแชมป์สมัยที่23ครับ ภาพแรกเป็นภาพของกระป๋องนะฮะหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าแคน ภาพที่2นะฮะ1บวก1เท่ากับ2ครับก็คือน้องเขาตอบ
ตอบ
นะแคนตอบและภาพสุดท้ายเป็นท่าจอดเรือนะฮะ แคนตอบท่าค่าตอบแทนแชมป์สมัยที่23พร้อมกับเงินสะสมอีก 12,000 บาทครับสำหรับเอ๋ยครับ
ยอดเยี่ยม แต่ว่าคุณสมิธคะ ก่อนจะไปคุณเป็นนักดนตรีใช่ไหมคะ ถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
คือดนตรีมันยังมีคีย์แต่ว่าเมื่อไหร่นักดนตรีจะมีใจอะคะ
โอ้
จะตอบว่าไงดี
ถามเผื่อใครครับเนี่ย
เขาก็เลยบอกว่าโอเคผมกลับแล้วครับ
ครับผม ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณสมิธครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คนที่จะลงมาต่อไปนี่ต้องมีสมาธิสูงมากเพราะตอนนี้เขาเข้าโหมดสบายๆของเขาเนี่ยจะน่ากลัว จะไม่มีความกดดันอะไร
ค่ะ
หรือเปล่า
ฟังจากเสียงการกดปุ่มของทีมสตีลดิฉันเนี่ยต้องบอกว่ามีพังกันไปหลายรอบเลยนะคะ เพราะตอนนี้ทุกคนตรงนี้พร้อมมากที่จะลงไปโค่นแชมป์คนนี้ฉะนั้นแล้วแรนดอมเลยค่ะ หมายเลข 2 ค่ะเอาล่ะทักทายกันหน่อยนะคะคุณอะไรคะ
เบอร์ 2 ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จูนค่ะ
คุณจูนเพิ่งมานั่งได้ไม่นาน
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะบรรยากาศการแข่งขันสนุกสนานไหมคะ
สนุกสนานค่ะ ไม่ส่งมาข้างหลังบ้างเลย <laughs>
อ้าวนี่ไงไม่ต้องส่งแล้วเพราะเดี๋ยวให้คุณไปอยู่ด้านหน้าเลย
โอเคค่ะพร้อมมาก
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ปรบมือให้คุณจูนด้วยค่ะ
สวัสดีครับคุณจูนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เป็นแม่บ้านค่ะ ดูแลลูกๆค่ะ
เป็นแม่บ้านดูแลลูกลูกอายุเท่าไหร่กันแล้วครับ
อ๋อ มี 3 คนค่ะ
3 คนเลย
ใช่ค่ะ 10 ขวบ 7 ขวบ แล้วก็ขวบกว่า <chuckles>
ได้ครบทั้งลูกสาว
คุณ
ค่
ลูกชายเลย
จูนยังดูสาวอยู่เลยอะ
ะ <chuckles>
เหมือนพี่สาว
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะเหมือนพี่น่าจะเป็นพี่สาวมากกว่าเนอะยังสาวอยู่เลยและที่สำคัญนะครับผมตอนที่
ใช่ค่ะ
เอ๋ยได้1 ล้านผมเห็นเขาไปกอดกันอยู่ข้างนอก
อ๋อ
<laughs>
นะมาแสดงความยินดีกันด้วยแต่
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ต้องกลับมาแข่งกันแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ยินดีกับน้องเขามาก เขาเก่งมากและไวมาก แม่นมากค่ะ <chuckles>
แล้วสำหรับเราล่ะครับที่ตอนนี้เป็นโอกาสของเราที่จะต้องสกัดแชมป์และดึงแชมป์นั้นมาเป็นของเรา
ชื่นชม ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะ <chuckles>
นะครับสู้ๆนะครับเอ๋ยล่ะ
ค่ะ ค่ะ ลองดูค่ะ
เมื่อยยังคะ
ยังค่ะ
ยังไปได้เรื่อยๆนะ มาเรามาดูกันนะครับผมว่าแมตช์นี้จะเป็นยังไงดาวินชีใส่ให้คนละ 10,000 ครับและสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง รหัสแรกครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์5ค่ะ
แชมป์ก็กดเหมือนกันคุณจูก็จะไปเหมือนกันแต่แชมป์ได้ตอบว่า
สาธิต
สาธิต ถูกต้องครับ ภาพแรกภาพของการนั่งหรือภาษาอังกฤษซิทนั่นเองภาพที่สองถุงก็ถอถุงและใส่สระอาจากคุณอาเข้าไปเป็นซิทถา ผวนกลับสาธิต 12,000 ต่อ 8,000 ครับ เกือบแล้วคุณจูเมื่อกี้ก็พุ่งไปเหมือนกัน นะครับแต่อาจจะยังแบบว่าไม่คุ้นชิน
ค่ะ แชมป์ไวมาก <laughs>
ว่าใช่ว่าเราจะต้องไปเร็วยิ่งกว่านะครับยิ่งกว่าตอนที่เราอยู่แท่น
ใช่ค่ะ
steal อีก
ค่ะ
นะครับเพราะว่า20 วินาทีนี้ถึง steal จะกดเร็วแต่อย่าลืมว่าเราช้าไม่ได้เพราะเราแข่งอยู่เขา
ค่ะ
นะฮะ2คน 8,000 ครับคุณจูนครับสู้เท่าไหร่ครับ
2,000ค่ะ
2,000 รวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลาง Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสภาพมาครับ เอาหมดทุกตัว เอาหมดทุกตัว คุณจูนครับ
มูทัสสาปะคะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ2 วินาที1
โอ้ย มาเลยคุณแว่นตอบว่า
เหมาปลาเพี้ยง เมี่ยงปลาเผา
รับไป 2,000 ครับ
พอเริ่มกด steal ได้ที่ top form เลยนะกดใหญ่เลยนะ รับอีกเช่นกันนะคะสำหรับดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นรับไปเลยค่ะคุณแว่นนะคะ
ภาพแรกนะครับผมบอกว่าเอาหมดทุกตัวแปลว่าเขากำลังจะเหมาปลา ภาพที่สองคือภาพของบ้านเรานี่แหละเวลาอธิษฐานอะไรเนี่ยต้อง เพียงนะครับเหมาปลาเพียง เมี่ยงปลาเผา สุดยอดครับคุณแว่นครับรับไป 2,000 ครับ กว่าจะมาถึงสักทีนะแต่พอถึงก็ถึงเรื่อยๆนะครับ เลยทำให้ตอนนี้แชมป์ของเรากลับมาเท่าทุนที่ 10,000 ครับคุณจูนมี 6,000 สู้กันมาครับคนละ 2,000 ตรงกลางรวมเป็น 4,000 และเป็นโอกาสตีเสมอของคุณจูนถ้าดึง 4,000 นี้กลับไปได้ตีเสมอที่ 8,000 Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
นักแสดงเทน้ำใส่คนอื่น
3พยางค์3พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
นักแสดงเทน้ำใส่คนอื่น นักแสดงเทน้ำใส่คนอื่น
เอ้ยครับ
ดาราศาสตร์ค่ะ
ดาราศาสตร์ ถูกต้องครับ ไวจริงๆไวมากๆนักแสดงก็คือดารานะฮะเทน้ำใส่คนอื่นก็คือสาดน้ำนั่นเองรวมกันเป็นดาราศาสตร์นะครับขึ้นไปอีกนะฮะเป็น
ไวมากเลยค่ะ จบรอบเดียวตอบเลย
12,000 ต่อ 4,000 คุณจูนครับเราจะแก้ไขสถานการณ์นี้ยังไงดีฮะเรามีอยู่ 4,000 สู้เท่าไหร่ครับ
1,000 ค่ะ
1,000 มาครับค่อยๆไปครับรวมกันเป็น 2,000 ตรงกลาง และถ้าดึงไปได้ จะตีตื้นขึ้นมาที่ 5,000 ต่อ 11,000 2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ปีหมาไม่สบาย ปีหมาไม่สบาย ปีหมาไม่สบาย
เอ้ยครับ
จิ๊กซอว์ค่ะ
จิ๊กซอว์ถูกต้องครับ ทีมสตีลฟอร์มดีนะ
ฟอร์มดีค่ะ
กดก่อนทุกครั้ง
แต่ตอนนี้ดิฉันเวลาทีมสตีลกดเนี่ยจะไม่พูดละ เพราะว่าพูดยังไม่ทันจบ ข้างหน้าก็จะตอบละ
<laughs> นะจิ๊กซอว์ทำไมเพราะปีหมานะครับปีหมาก็คือปีจอ
ค่ะ
จอไม่สบายภาษาอังกฤษคือ sick
ซิก
จอ sick ผวนกลับจิ๊กซอว์ 13,000 ต่อ 3,000 ครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 3,000 ครับคุณจูน
ค่ะ
ยังไงดีครับ
1,000ค่ะ
1,000 นะครับมาครับรวมกันเป็น 2,000 ตรงกลาง ทั้งหมดในบอร์ดนะฮะตอนนี้มีอยู่ 16,000 นะครับ
สูงทีเดียว
เสียไปแค่ 4,000 เอง
ค่ะ
เรามาดูกันครับว่าจะเสียกันอีกหรือเปล่า ดาวินชีขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสภาพมาครับ โจครับ
พุทธคริสต์อิสอ๋อพุทธคริสต์อิสลามศาสนาค่ะ
ไม่ได้ครับต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้ตอบออกมาเป็นคำตอบเวลายังเหลือครับ3พยางค์ ครับ
ทำไมดู slow แปลกๆ
ครับ ตอบว่า
ศาสนา
ศาสนา ถูกต้องครับ
โอ้น่าเสียดายมากเลย
ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าเวลาตอบออกมานะครับนอกจากจะเป็นคำผวนแล้วเนี่ยนะครับผวนแรกและผวนกลับเนี่ยนะครับผมเราจะให้นะครับเหมือนจอซิกพูดมาจอซิกจิ๊กซอว์เงี้ยเราจะให้แต่ถ้าเกิดมาไล่พูดคริอิดปุ๊บลงอ๋ออย่างเงี้ยไม่ได้นะครับต้องขอโทษด้วยจริงๆพอดีตื่นเต้นนะครับภาพแรกครับภาพของนะฮะน้องพุทธนะครับภาพที่สองก็ผมนะฮะคริส
ไม่เป็นไรค่ะพอดีตื่นเต้น
ภาพที่สามภาพอิฐและ นะฮะภาพสุดท้ายเมือกเนี่ยฮะ
เมือกเลยเหรอคะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า slime นะครับก็คือพุทธคริสต์อิสลามนะครับออกเสียงให้ชัดอิสลามก็คือศาสนานั่นเอง3พยางค์ของเรา 14,000 ต่อ 2,000 ครับ
โอ้แต่เมื่อกี้คุณจูนไวมากเลยนะคะเก่งมากเลยนะคะ
ใช่ไม่เป็นไรครับตั้งสติครับ
เอาใหม่เอาใหม่
ยังสามารถอยู่ต่อได้อีก เรามีสิทธิ์แบ่งเล่น หรือจะเทหมดหน้าตักอยู่ที่คุณจูเลยครับ
แบ่งเล่นค่ะ
แบ่งนะครับมาครับคนละ 1,000 ครับเป็น 2,000 ตรง กลาง ดาวินชีขอ 4 พยางค์ 4 พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
คุณเอ๋ยมีโอกาสที่จะเก็บแชมป์สมัยที่ 24 ไปได้อีกแล้วหรอครับ แต่วันพรุ่งนี้ก็ต้องมาชมกันว่า คุณจูนจะสามารถแก้เกมเอาคะแนนกลับคืนมาได้หรือไม่ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นกับ Davinci เกมถอดรหัส วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ